ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง GORIN25 ด้วยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าลึกของภาคอีสานมีจอมปลวกสูงตระหง่านอยู่ริมทุ่งนาไม่ไกลจากวัดเก่าแก่ที่พระอาจารย์เฒ่าจำพรรษาอยู่จอมปลวกนั้นแตกต่างจากที่อื่น เพราะมันมีสีออกแดงเข้มราวกับเลือดแห้งและขึ้นอยู่บนโคกดินที่ดูคล้ายรูปหัวใจกลับหัว ชาวบ้านเรียกที่นั่นว่า โคกคำสาป เพราะมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่าใครเอาของแปลกปลอมไปแตะต้องหรือทำลายจอมปลวกแห่งนี้จะต้องพบเจอเคราะห์กรรมภายใน7 วัน เมื่อร้อยกว่าปีก่อนมีพ่อค้าต่างถิ่นชื่อ ขุนศรีเดินทางผ่านมาเห็นจอมปลวกตั้งโดดเด่นกลางทุ่งก็คิดว่านั่นคงมีของดีอยู่ใต้ดิน เขาจ้างคนขุดให้รื้อจอมปลวกหวังหาเครื่องรางหรือสมบัติโบราณตามความเชื่อของคนสมัยนั้น คืนนั้นเองคนงานทั้งสามที่ร่วมขุดต่างฝันเห็นหญิงแก่ผมยาวใส่ชุดดำยืนร้องไห้อยู่ข้างจอมปลวกเสียงสะอื้นดังก้องอยู่ในฝัน พร้อมคำพูดว่า เจ้ามาขุดบ้านข้าทำลายวิญญาณบรรพชน เจ้าจะไม่มีวันได้กลับไป คนงานสองคนล้มป่วยทันทีและเสียชีวิตภายในไม่กี่วันส่วนขุนศรีหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทิ้งเพียงรอยเท้าที่เดินตรงเข้าไปในจอมปลวก และไม่เคยมีใครพบเขาอีกเลย ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าแตะต้องจอมปลวกแห่งนั้นอีกหลายคนเชื่อว่ามีวิญญาณผู้หญิงเฝ้าอยู่บางคืนมีชาวบ้านเล่าว่าเห็นเปลวไฟสีฟ้าลอยวนรอบจอมปลวกหรือเสียงคนร้องไห้แผ่วเบาในยามค่ำพระอาจารย์เฒ่าผู้ปฏิบัติธรรมมาเกือบ50 พรรษาเคยบอกลูกศิษย์ว่าจอมปลวกนี้คือ ประตูสู่ดินแดนวิญญาณที่บางช่วงของปีจะเปิดให้โลกคนติดต่อกับโลกผีได้เช่นในคืนเดือนดับหรือวันพระใหญ่ แต่กาลเวลาก็เปลี่ยนไปเมื่อเด็กยุคใหม่อย่างโต้งไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เขาเป็นนักศึกษาที่กลับมาเยี่ยมบ้านในช่วงปิดเทอมวันหนึ่งโต้งเมาเหล้าและถูกเพื่อนท้าให้ไปลูบยอดจอมปลวกเพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น โต้งหัวเราะแล้ววิ่งไปตบจอมปลวกถึง3 ครั้งพูดท้าทายว่า ถ้ามีจริงก็ออกมาสิ กูไม่กลัวผี หลังจากวันนั้นโต้งเริ่มได้ยินเสียงเคาะประตูห้องกลางดึกแต่เมื่อเปิดออกก็ไม่มีใครเขาฝันซ้ำๆถึงหญิงแก่ในชุดดำที่จ้องหน้าเขาเงียบๆพร้อมยื่นมือออกมาราวกับจะขออะไรบางอย่าง สัปดาห์ต่อมาโต้งเริ่มมีไข้สูงไม่ตอบสนองกับยาหมอหาอาการไม่พบจนพ่อแม่ต้องพาไปหาหลวงปู่ที่วัด หลวงปู่เพียงมองหน้าโต้งก็ถอนหายใจ วิญญาณเขาเอาเองไปแล้วเหลือแต่ร่างเปล่า ในที่สุดโต้งจากไปอย่างเงียบงันในคืนเดือนดับท่ามกลางฝนพรำชาวบ้านฝังศพเขาไว้ริมป่าหลังวัดห่างจากจอมปลวกไม่ไกลนัก หลังงานศพคืนสุดท้ายชาวบ้านบางคนเล่าว่าเห็นเด็กหนุ่มในชุดขาวยืนอยู่ใต้ต้นโพหน้าจอมปลวกก้มหน้าร้องไห้เงียบๆและหายวับไปในสายหมอก ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าแม้แต่จะชี้นิ้วไปที่จอมปลวกอีกเลย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง GORIN25 ด้วยครับ